ถึงห้องแล้วนะครับ ไปเข้าไปดูกันดีกว่า มาเลยครับ ดูนะครับสภาพห้อง ดีมาก แล้วก็น่าอยู่ครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบ มีโซฟา มีโต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีชั้นวางของ แล้วก็ที่นอนให้ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก เป็นตกแต่งของโครงการเลย มีแอร์1ตัว เรามาดูห้องน้ำกันครับ เรามาดูส่วนครัวครับ จะมีกระจกกั้นนะครับ ซึ่งจะตัดปัญหาเรื่องกลิ่น เวลาเราทำอาหารกลิ่นก็จะไม่เข้ามาข้างในนะครับ เราไปดูกันครับ นี่คือส่วนของ ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็ อ่างล้างหน้ารวมอยู่พื้นที่ก็ถือว่ากว้างขวางใช้ได้เลยครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับ คือใครซื้อมาก็ตามสภาพนี้เลยครับ เราไม่ได้ทำอะไรให้ ถือว่าราคาพิเศษนะครับ ถือว่าราคาพิเศษจริงๆ ถ้าใครชอบนะครับ สนใจก็ทักผมมานะครับ แล้วก็สามารถติดต่อมาได้ที่ผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ 061 ครับ 5952997 ID Line ต้น-MD นะครับ ห้องนี้ราคาพิเศษจริงๆครับ สนใจติดต่อมานะครับ